อ่ะถึงละอีอีท
เย็บ
ผมกูให้เปียะหมดเลยบัดเดี๋ยวนี้ โอ้ม่วนเจ้าล่องแก่งแกอย่างเหรอต้องขอบคุณแก่งกืดวิทย์อวิวกันเนอะโอ้ผมแม่งเปียะหมดอีเฮ้ย
เจ้าแกงกูดเวดาวิว
เจ้าขอบคุณนะคะ
มาไหว เอาไว้ขอหวีนั่นละเจ้า
เจ้าขอวีกะเจ้าโอ
มันเมียผมยาวเนี่ยหวี อีล่าห้วีผมแม่มันก็มาสั่งผมกันมั้งโอ้ยผม
พี่ พี่ตกเกิดเอ่อตกสเกิร์ตกะ
ผมเปียะหมดอะ
ตกสเกิร์ตกะ
บัดเดี๋ยวเนี่ย ทุกสะเกิดอย่าง
ผมเงากะ
ผมยาวนี่ล้อเนี่ยนะมึงหันกะ
น่ะน่ะน่ะ คนพายไข้หัวอะ
มาหันผมกะ
มามีผมเจ้าน้องหันผมปี้เปิ้นก่อ
ผมเออ ผมผมยาวม่วนผมเปียะพอฮึกตังลังอะสั่งดีๆอ้าจะไม่มีแห้งเจ็บ ก็ก้อย
อ๋อละจักผมปี้เปิ้นแหละละหวีผมผู้ปี้เปิ้นแหละ
เออเอา เอา แล้วแล้วบีมาได้กะอีนี่ก็บีพวกเราเขาบีผมพอผมยาวเนี่ยดูเปียะหมดอะ
เอากิบก่อนเอากิบก่อน
ปี้ไปได้กินยามากี่วันละ
โอ้ ผมยาวเปียะล่องแก่งผมมันเปียะไปกินยงกินยาอย่าง
มันน่าเชื่อเนาะว่าแกงเกิดวิทย์อวิวพาเกาคนล่องแพและกสติไปสติไปหมด
โอ้ยผมเปียะหมดแล้วมาเดียวเนี่ย
โอ
เจ้า
้
โอ้ยเดี๋ยว
เอากิบตัวเอากิบตัวเน็บกิบ
มาขอยืมไม่กิบกันมั้ง
เน็บกิบแป่งกิบเหรอ
อืม
เจ้าผมอืม
อืม อืมเจ้าผม
งามยังได้บัดเตือเนาะ
กิบไม่กิบครับไม่กิบ
อืม
อืม โอ
ไม่กิบตำ
้
พอละอี
ผมยาวงาม
เดี๋ยวแขวนหน่อยข้างนี้ผมตกอะมั้ง
อืม
พี่สาวพี่งามหรือยัง
เอ้ยผมติดลิฟ
อ้ายวายวายวาย
พี่สาวพี่งามหรือยัง หาน้องบ่ได้งามหรือยังเจ้า
งามหรือยังเจ้า งามหรือยังน้องหมู งามแล้ว
งามละ
งาม
เจ้
อ่
แล้ว
า
บังคับ
า
ขอบคุณแกงกืดวิตาวิวนะเจ้าที่ทำเมื่อได้ม่วนงานกันวันนี้นะเจ้าเจ้าอีนี่อีผีนี่มันต้องไปสนใจมัน
เปิ้นอู งามหรอ
เออ
บัก